ตำนานตึกฟักทองนำเสนอโดย Ghost Rider กับผมตอม Ghost Rider พิธีกรภาคสนาม รายงาน ตรงหน้านี้คือตึกฟักทองของภาคเคมี ของคณะวิทยาศาสตร์ ณ มหาลัยชื่อดัง ตึกฟักทองถือเป็นอาคารหลังแรกๆเลยนะ ของมหาลัยแห่งนี้ อาคารเนี่ยมีรูปร่างคล้ายผลฟักทอง คนส่วนใหญ่จึงเรียกติดปากว่าตึกฟักทองไม่นิยมเรียกว่าตึกวิทย์ เดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้คือรู้สึกว่าเงียบมาก วังเวงยังไงไม่รู้ รู้สึก รู้สึกแปลกๆพิกล ถือว่าน่ากลัวเลยถ้ามาเดินคนเดียวเปลี่ยวๆแบบนี้ ตึกฟักทองเนี่ยมียี่สิบห้ากีบ ตำนานที่เขาเล่ากันรุ่นสู่รุ่น เห็นว่าเด็กม หก ที่เตรียมเอ็นมาเดินนับกีบเนี่ย เขาว่าจะเอ็นไม่ติด ส่วนนักศึกษาที่มาเดินนับกีบ เขาบอกว่าจะเรียนไม่จบ เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไหม ผมก็ไม่เคยนับกีบสักครั้งเลย ถ้าเพื่อนคนไหนที่เคยนับกีบแล้วเรียนจบ หรือเอ็นติด ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องบรรยาย แอล หนึ่ง และ แอล สอง ซึ่งเขาว่ากันว่ามีห้องหนึ่งที่เป็นผ้าม่านสีดำ แต่ว่าทั้งสี่ห้องนั้นเป็นผ้าม่านสีน้ำเงินหมด ซึ่งสีดำนั้นเป็นเกี่ยวกับไว้อาลัยอาจารย์ที่ได้ตายในห้องนั้น มีอยู่ห้องเดียว ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าห้องไหนตอนนี้เราก็ลงไปชั้นล่าง ซึ่งมีเรื่องกล่าวขานกันอยู่พอสมควรนะครับ เราลองไปดูกัน เขาว่ากันว่านักศึกษาที่มาอ่านวิชาเคมี จะมีอาจารย์ที่จะมาสอน เอ่อ เขาเล่ากันแบบนี้นะครับ บางคนก็เห็นว่า มีธูปลอยจากเสา อืม แล้วก็เรื่องเล่าหลายๆอย่างเลย ที่อาจารย์ได้มาสอนแล้วก็หายไป ซึ่งไม่รู้ว่า ปัจจุบันนี้จะมีคนเจออีกไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็มานั่งใต้ตึกฟัก เราจะมาพิสูจน์ดูว่า อาจารย์จะมาสอนเราหรือเปล่าถ้าเราอ่านวิชาเคมี ต้องมาพิสูจน์กันว่าอาจารย์จะมาหรือเปล่า นี่เราเข้า วิชาเคมี ลองอ่านดังๆดู เคมีมักเริ่มต้นด้วยการศึกษาอนุภาคพื้นฐานอะตอมโมเลกุล แล้วนั่นมักจะเกี่ยวข้องกับสสาร ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารด้วยกันเองหรือปฏิสัมพันธ์กับสสารกับสิ่งไม่ จากการที่ผมนั่งมา ชั่วโมงนึงแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาจารย์มาสอนเลย ไม่มีควัน จากที่เสาที่เขาล่ำลือมา อืม จากที่ผมสังเกตนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอนั่งมาชั่วโมงแล้ว เออ ปัจจุบันถ้า อาจารย์จะ สู่สุคติ ไปภพภูมิอื่นแล้วครับก็เลยไม่มา ที่จะสอนให้กับลูกศิษย์ ก็จบไปแล้วนะครับเรื่องราวลี้ลับที่มหาลัยชื่อดัง ย่าน หาดใหญ่ ที่ตึกฟักทอง ผมก็ได้ไปพิสูจน์แล้วนะครับ ถ้าใครอยาก request อยาก ให้ผมไปสถานที่ไหน ก็ลืมอย่าลืม คอมเมนต์ข้างล่าง และอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ